ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดิน ร่วมสร้างความฝัน ฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมา ตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวัน แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง คราวนึกถึงเธอ แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง แต่ใครคนนั้นที่ทำให้จำ ก็สุขใจ